สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คืออะไรนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าข้อความไหนไม่ตรงก็แสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ มีกองไพ่เลข3กองค่ะ กองหมายเลข1 2 และ 4 นะคะ เป็นการอ่านแบบ Timeless นะคะ คือถ้าคุณคลิกเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะ ไปที่กองแรกเลยค่ะ กองหมายเลข1นะคะ กองหมายเลข1นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณรู้สึกเจ็บปวดใจนะคะ เป็นอย่างมากจากความสัมพันธ์ที่ได้เพิ่งเดินจากมานะคะ ทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาคนนั้นนะคะได้เพิกเฉยต่อความรักความปรารถนาดีที่คุณมอบให้นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าอีกไม่นานนะคะ จะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ ซึ่งไพ่ Tower เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันก็ได้ทั้งเหตุการณ์ที่ดีและไม่ดีใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ดีนะคะ คือจะมีคนเข้ามานะคะ มอบความรักให้กับคุณนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำให้คุณนะคะ ระมัดระวังเรื่องการเอาชนะกันเพราะอีโก้นะคะ พยายามหาทางประนีประนอมกันนะคะ ให้ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ เป็นบทเรียนนะคะ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ต่อไปไพ่กองหมายเลข2นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้คุณกำลังรอคอยข่าวสารจากคนทางไกลนะคะ ซึ่งคนคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณนะคะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มอบความรักความเมตตาต่อผู้ร่วมงานนะคะ ไม่งกจนเกินไปนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีดูอบอุ่นแก่ผู้ที่พบเห็นนะคะ และให้คุณนะคะใช้ตรรกะเหตุผลนะคะในการตัดสินใจอย่างมีวุฒิภาวะนะคะ เพราะคุณนั้นเป็นคนเก่งและมีความสามารถรอบด้านนะคะ ตำแหน่ง Emperor หรือว่าตำแหน่งผู้นำเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นของคุณอย่างที่คุณหวังได้ ซึ่งคุณจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง และมีความสุขอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ต่อไปไพ่กอง ต่อไปเลยนะคะ กองหมายเลข4ค่ะ ไพ่กองหมายเลข4นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะคุณกำลังวิตกกังวลนะคะ คุณรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าอีกไม่นานนะคะจะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะเป็นความรักที่มั่นคง นะคะ และ เขานะคะจะต่อสู้นะคะ ทุกอุปสรรคเพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะเขาเป็นคนที่แตกต่างจากคุณมากนะคะก็อย่างเช่นคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนกับปลานะคะมีความแตกต่างจากคุณมากนะคะ ไพ่อยากแนะนำนะคะให้คุณปรับสมดุลทางด้านอารมณ์ปรับสมดุลทางความสัมพันธ์นะคะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะค่ะขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์และ Subscribe นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามมีอะไรคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะอยากได้ทำหัวข้ออะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ